สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เจ็ดสิบ สถานีทั่วทุกภูมิภาค เสนอรายการ ใต้ร่มพระบารมี พระพันปีหลวง
สวัสดีค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวง พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ทั้ง เจ็ดสิบ สถานีของเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์ ดิฉันปฐมาพร งามนันใจเป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับวันนี้นะพบกับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน และขอนำทุกท่านนะคะ ติดตามเรื่องราวดีๆ ใต้ร่มพระบารมีในพื้นที่จังหวัดน่าน ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจและความภาคภูมิใจของประสบนิกรชาวจังหวัดน่าน ที่ได้เฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อครั้งเสด็จเยือนน่าน รอยพระบาทแรกแห่งแผ่นดินน่าน และกับช่วงภาพเก่าเล่าเรื่องค่ะ
ภาพเก่าเล่าเรื่อง
รอยพระบาทแรกแห่งแผ่นดินน่าน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรณจังหวัดน่านเป็นครั้งแรกเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด พระองค์ได้เสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งจากจังหวัดแพร่มายังจังหวัดน่านและได้เสด็จถึงอำเภอสาหรืออำเภอเวียงสาในปัจจุบันต่อจากนั้นจึงได้เสด็จประทับณบริเวณหน้ามุกชั้นสองของที่ว่าการอำเภอสา การเสด็จครั้งนั้นถือได้ว่าเป็นรอยพระบาทแรกแห่งแผ่นดินน่านนำความปลาบปลื้มแก่พระสกนิกรชาวอำเภอเวียงสาและชาวจังหวัดน่านเป็นล้นพ้น สำหรับอาคารไม้ประวัติศาสตร์แห่งนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และสร้างเสร็จในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นที่ว่าการอำเภอสาปัจจุบันคืออาคารสำนักงานเทศบาลตำบลเวียงสาที่ยังคงสภาพให้เหมือนเดิมมากที่สุดถือเป็นอาคารไม้แห่งเดียวในจังหวัดน่านปัจจุบันยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านวิถีชีวิตและวัฒนธรรมซึ่งมีสิ่งโบราณเรือขุดน่านจัดแสดงรวมถึงการดำเนินรอยตามคำสอนด้านเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีเสด็จออกจากอำเภอสาและเสด็จต่อไปยังจังหวัดน่านเสด็จถึงศาลากลางจังหวัดน่านเสด็จขึ้นประทับบนศาลากลางจังหวัดหลวงอนุมัติราชกิจผู้ว่าราชการจังหวัดน่านกราบบังคมทูลพระกรุณาเบิกข้าราชการและราษฎรเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทโดยมีช่างฟ้อนจังหวัดน่านฟ้อนถวายให้ทอดพระเนตร ท่านสังเกตว่าที่จังหวัดน่านนี้จังหวะการฟ้อนแปลกกว่าจังหวัดอื่นๆในภาคเหนือ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเสด็จลงจากศาลากลางทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าและมีพระราชปฏิสันถานสตรีชราผู้นี้ได้ทูลเกล้าถวายกาน้ำ ซึ่งเป็นของโบราณสตรีบางคนขอพระราชทานเอาผ้าเช็ดพระบาทและเอากลับขึ้นมาเช็ดพระหัตถ์ แต่ก่อนแต่ไรมายังไม่เคยปรากฏว่ามีพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใด ได้เสด็จไปถึงจังหวัดน่านการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้เป็นครั้งแรกของชาวจังหวัดน่านต่างมีความปิติยินดีเป็นล้นพ้น สุภาพบุรุษผู้นี้ได้นำมันฝรั่งซึ่งปลูกในจังหวัดน่านและได้ผลดียิ่งขึ้นทูลเกล้าถวาย เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีพระราชดำเนินออกจากศาลากลางจังหวัดน่านมายังวัดสวนตาลอันเป็นปูชนียสถานสำคัญของจังหวัดน่านเสด็จเข้าในพระอุโบสถเพื่อนมัสการพระพุทธรูปพระเจ้าทองทิพย์ณวัดสวนตาลนั้นได้มีผู้มาถวายดอกไม้ธูปเทียนเป็นจำนวนมาก เมื่อทรงนมัสการพระปฏิมาแล้วเสด็จกลับจากจังหวัดน่านมีราษฎรมาคอยเฝ้าตามทางเสด็จและเชิญเสด็จลงจากรถพระที่นั่งเพื่อถวายความจงรักภักดีบรรดาผู้เฒ่าผู้แก่ในตำบลนั้นได้เข้ามาผูกข้อพระกรทั้งสองพระองค์เพื่อถวายพระพรให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานราษฎรผู้ชายได้เข้ามากราบถวายบังคมแทบพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชกรณียกิจในครั้งนั้นนับเป็นรอยพระบาทแรกของแผ่นดินน่านที่ยังคงสถิตอยู่ในหัวใจของชาวน่านตราบจนทุกวันนี้สถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์พสกนิกรชาวน่านน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ช่วงตามรอยพระเมตตา
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดน่านเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บางแห่งระบุวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเสด็จโรงพยาบาลน่านเพื่อทรงเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากการต่อสู้ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดน่านเป็นครั้งแรกเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงโรงพยาบาลน่าน ได้ทรงพระราชทานอุปกรณ์การแพทย์ทุกรายการที่ขอพระราชทานไปและเครื่องปรับอากาศสำหรับห้องผ่าตัดพร้อมกับเงินสดจำนวน สองแสนสี่หมื่น บาทถ้วนให้แก่นายแพทย์บุญยงวงศ์รักมิตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านมีรับสั่งว่าเงินจำนวน สองแสนสี่หมื่น บาทถ้วนนี้ ที่หมอขอไปนั้นฉันเอามาให้แล้วเงินนี้ให้เธอนำไปทำการก่อสร้างเองไม่ต้องผ่านทางราชการฉันไว้ใจเธอ ทรงรับสั่งต่อไปว่าสร้างเสร็จขอให้บอกไป ฉันจะมาเปิด จากนั้นได้เสด็จทรงเยี่ยมและพระราชทานสิ่งของแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บณอาคารชยนันท์ทรงเยี่ยมทรงทักทายกับผู้ป่วยทั้ง ยี่สิบห้า รายเป็นเวลาประมาณชั่วโมงเศษก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับคณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลน่านเป็นกรณีพิเศษ ความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนายแพทย์บุญยงวงศ์รักมิตรอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ได้เล่าถึงความภาคภูมิใจ ที่ครั้งหนึ่งเคยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและถวายงานในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้เปิดเผยว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ในหลวงรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมทหารที่กองทัพภาคที่สาม หลังจากนั้นมีนายทหารเข้ามากราบบังคมทูลว่ามีทหารถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนำตัวออกจากแนวหน้าไม่ได้พระองค์เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยทรงนำทหารที่บาดเจ็บออกมาได้และถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลน่านจากนั้นก็ได้ให้สมุหราชองครักษ์นำหนังสือจากสำนักงานสมุหราชองครักษ์แจ้งว่าพระองค์พอพระราชหฤทัยกับการทำงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลน่านและมีพระราชประสงค์ที่จะสนับสนุนเครื่องมือแพทย์และความต้องการอื่น เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระราชดำเนินทรงเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากการสู้รบที่โรงพยาบาลน่านอีกครั้งและมีพระราชปฏิสันถานกับนายแพทย์บุญยงว่าฉันไว้ใจเธอในการก่อสร้างอาคารรับรองผู้บาดเจ็บจากการสู้รบโดยไม่ต้องผ่านทางราชการและพระราชทานนามอาคารใหม่ว่าพิทักษ์ไทย
เจ้าอยู่หัวนั้น มีรับสั่งว่า เงินสองแสน สี่หมื่นบาทที่เธอของขอไปนั้นนำมาให้แล้ว และขอให้เธอดำเนินการก่อสร้างเองไม่ต้องผ่านทางราชการ ฉันไว้ใจเธอ ด้วยพระราชดำรัสอันนี้ทำให้เรารู้สึกว่า ต้อง ตื้นตันในอก คุกเข่าลง กราบที่พระบาท รับกล่อง เงินที่พระราชทานให้ แล้วพอ ยืนขึ้นรับสั่งต่อว่า สร้างเสร็จบอกไปนะ ฉันจะมาเปิด
นายแพทย์บุญยงวงศ์รักมิตรยังได้กล่าวอีกด้วยว่าพระราชดำรัสว่าฉันไว้ใจเธอของในหลวงรัชกาลที่เก้ายังคงดังก้องอยู่ไม่มีวันลืมตราบกว่าชีวิตจะหาไม่
ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงสานต่อพระราชปณิธาน
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระราชทานโครงการในพื้นที่จังหวัดน่านสี่โครงการเกี่ยวกับโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริซึ่งพระพันปีหลวงทรงพระราชทานเพื่อให้ดูแลช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่านโดยให้ความสำคัญกับป่าเป็นหลักรวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามลักษณะภูมิสังคมในแต่ละบริบทพื้นที่ได้ทำการเกษตรให้เหมาะสมในพื้นที่นั้นๆปัจจุบันยังคงสืบสานรักษาต่อยอดน้อมนำแนวพระราชดำริที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเคยพระราชทานไว้มาสานต่อเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนชาวจังหวัดน่านหัวใจสำคัญที่พระพันปีหลวงเคยพระราชทานไว้เรื่องของป่าไม้ต้องรักษาป่าไม้ให้คงอยู่
วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ท่านทรงเสด็จผ่านบริเวณ ป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำยาวป่าน้ำสวดนะครับ ท้องที่อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่านนะครับ ทรงทอดพระเนตรเห็นสภาพป่าต้นน้ำเนี่ย ถูกบุกรุกทำลายโดยการทำ ไร่เลื่อนลอยไร่หมุนเวียนนะครับ พระองค์ท่านจึงมีพระดำรินะครับ ให้ จัดตั้งโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระดำริบ้านศพขุนขึ้นนะครับ เพื่อดูแลราษฎรสองหมู่บ้านได้แก่บ้านดอยติ้วนะครับ ตำบลศรีภูมิ อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน และบ้านศพขุน ตำบลป่าคา อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับ ให้สองชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาป่า แล้วก็ศึกษา การเรียนรู้การทำเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่ในพื้นที่บริเวณป่าต้นน้ำ ดังกล่าวนะครับ ปัจจุบันสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระดำริบ้านศพขุนนะครับ ดูมีเนื้อที่ในการรับผิดชอบจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่นะครับ มีภารกิจหลักอยู่สองด้านหลักๆนะครับ คือการ อนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าพื้นที่ป่าต้นน้ำลำธารให้สมบูรณ์นะครับ แล้วก็การพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรสองหมู่บ้าน คือบ้านดอยติ้วที่เป็นพี่น้องชาติพันธุ์ม้งนะครับ มีประชากรประมาณ ส องพัน รายนะครับ มีรายได้เฉลี่ยต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทต่อคนต่อปีนะครับสำหรับบ้านศพขุนเนี่ยเป็นพี่พี่น้องคนเมืองชาวเหนือนะครับ ก็มีประชากรอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับ รายได้ต่อคนต่อครัวเรือนเนี่ยตกอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อคนต่อครัวเรือนต่อปีนะครับ สำหรับ พระราชดำริที่เราน้อมนำมาใช้ก็คือคนอยู่คู่กับป่าอย่างยั่งยืนนะครับ พระองค์ท่านสอนให้คนดูแลรักษาป่านะครับ เพื่อให้ป่า เป็นเหมือนชีวิตเป็นต้นทุนของชีวิตนะครับ แล้วป่าก็จะสร้างรายได้ให้กับชุมชน ออกมานะครับ ผลิตภัณฑ์หลักๆนะครับของสถานีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพืชอาหารป่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต๋านะครับ แล้วก็หวายนะครับที่ชุมชน นำมาใช้ประโยชน์ในการเป็นอาหารแล้วก็สร้างรายได้นะครับ โดยเฉพาะเต๋านะครับ ปีหนึ่งสามารถผลิต ผลผลิตออกมาทำการตลาดให้กับชุมชนได้ตกประมาณปีละ สามถึงสี่ ล้านบาทนะครับ ทางโครงการก็เลยมีการเพาะขยายกล้าเต๋านะครับ และร่วมกับชุมชนเนี่ย ปลูกคืนสู่ธรรมชาตินะครับ เพื่อลดการใช้ประโยชน์จากป่าโดยตรงนะครับเป็นการเพิ่มปริมาณ ผลิตผลนะครับของของเต๋าในพื้นที่ครับผม ปัจจุบันแนวทางนะครับที่เราจะสานต่อสืบสานรักษาต่อยอดสิ่งที่ พระองค์ท่านทรงทำไว้นะครับ ก็คือเราจะต้องรักษาป่าต้นน้ำ ที่มีอยู่เนี่ยในพื้นที่โครงการที่เราฟื้น คืนป่าขึ้นมาเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไร่นะครับ ให้กลายเป็นป่าต้นน้ำที่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งปัจจุบัน เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญของชุมชนทั้งสองแห่งที่ได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งต้นน้ำลำธารนี้ให้คงอยู่ต่อไป ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับ แล้วก็เรื่องของอาชีพแล้วก็จะทำให้ชุมชน ทั้งสองแห่งเนี่ยอยู่ ในพื้นที่โดยการอยู่คู่กับป่า ใช้ทรัพยากรได้อย่างสมดุลแล้วก็ ยั่งยืนต่อไปครับ
ค่ะที่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ได้ติดตามไปนั้นนะก็เป็นพระราชกรณียกิจนะคะทั้งของทั้งสองพระองค์นะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดน่านซึ่งก็สร้างความซาบซึ้งนะในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ทั้งสองพระองค์นะยังคงสถิตอยู่ในหัวใจของชาวน่านตราบจนทุกวันนี้นะประสบนิกรชาวน่านทุกคนทุกเหล่าก็ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ค่ะช่วงนี้เราก็จะไปติดตามข่าวสารนะเกี่ยวกับพระราชพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สำหรับจังหวัดน่านแล้วนะคะจังหวัดน่านก็ได้จัดให้ประชาชนนะเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้ชาวน่านได้แสดงความอาลัยอย่างทั่วถึง สำหรับการจัดรถโดยสารปรับอากาศนะให้บริการประชาชนที่ลงทะเบียนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวนสี่รอบรอบละเจ็ดร้อยห้าสิบคนรวมทั้งสิ้น สามพัน คน โดยรอบที่หนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วยอำเภอภูเพียงและอำเภอเวียงสา รอบที่สองเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วยอำเภอเมืองน่าน อำเภอบ้านหลวง อำเภอนาน้อย และอำเภอสองแคว รอบที่สามเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วยอำเภอปัว อำเภอท่าวังผา และอำเภอสันติสุข และในรอบที่สี่ในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประกอบด้วยอำเภอเชียงกลาง อำเภอแม่จริม อำเภอทุ่งช้าง อำเภอบ่อเกลือ อำเภอนาหมื่น และอำเภอเฉลิมพระเกียรติ และนี่คือนะคะเรื่องราวทั้งหมดที่ทรงคุณค่าในรายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวง ซึ่งผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้ทุกวันนะคะจันทร์ถึงวันศุกร์นะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสำหรับวันนี้นะคะดิฉันปฐมาพร นิมใจและทีมงานสวทน่านนำรายการจากลาคุณฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ภาพเดิมเนิ่นนานมา ภาพที่เราจำติดตา และยังคงตรึงตราในหัวใจ ภาพองค์พระพันปี ทรงเดินบากบั่นไป ทั่วเขตแคว้นแดนไทยที่เดือดร้ ร ทุกเส้นทางพอเดินไป ไกลแค่ไหน แม่ก้าวตามเคียงข้างไป ไม่ย่อหย่อน หมวกเบเร่สีดำแดงหมวกหญ้าทอบังแดดร้อนเป็นภาพจำที่เคยเห็นไม่เว้นวัน ที่ชายแดนกันดารทรงดูแลและห่วงใย ตำรวจทหารแดนไกลต่างตื้นตัน แต่งองค์สีกากี ก้าวเดินอย่างทหารเสด็จเป็นขวัญกำลังใจตลอดมา ประทับกลางราษฎรด้วยความรัก แม้เผชิญอันตรายไม่เลิกรา เกาะกุมมือของผู้คน ที่เฝ้าคอยด้วยศรัทธา ส่งข้าวปลาอยู่ยาด้วยห่วงใย นี่คือภาพแทนความรักมากมายความพันผูกที่ไม่รู้คลายคือภาพที่มีความหมายน้ำพระทัย อันยิ่งใหญ่ พระองค์คือความงามภาพตัวแทนคุณความดีคือเอกองค์ราชินีของปวงไทย กระเป๋ายามลิเภาผ้าทอจากฝ้ายไหมท่านทรงใช้ประดับกายทุกแห่งหน เมื่อโรคภัยมาคุกคามให้สิ้นหวัง ท่านบรรเทาเต็มกำลังช่วยผู้ทุกข์ทน ดุจดวงจันทร์นั้นเรืองรองส่งหัวใจให้ผู้คน ผู้ตะวัน องค์ราชันศูนย์รวมไทย นี่คือภาพแทนความรักมากมายความพันผูกที่ไม่รู้คลายคือภาพที่มีความหมายน้ำพระทัย อันยิ่งใหญ่ เป็นเทพแห่งป่าไม้ เป็นผู้ฟื้นงานศิลป์เป็นคุณหมอ เป็นทหาร เป็นดังนางฟ้า ทรงเป็นแม่คอยห่วงใย เป็นแรงใจพระราชา ภาพเหล่านี้จะนานข้ามเวลา แม้พันปี ภาพเหล่านี้จะนาน ข้ามเวลา แม้พันปี